ต่อไปก็ให้เลขที่บัญชีกันนะครับ สำหรับลูกหนี้ไทยการค้านะครับ ก็เป็นสินทรัพย์ตัวที่4นะครับก็คือ104ขายก็คือ401เครื่องใช้สำนักงานนะครับเป็นสินทรัพย์นะครับโดยผมให้เป็นลำดับที่5นะครับ เผื่อไว้สำหรับตัวลูกหนี้ที่จะเกิดขึ้นก่อนลำดับที่5นะครับผมก็เลยให้มันที่105ไป เพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ถาวรนะครับ เงินสดก็101ต่อไปนะครับ วันที่23จ่ายชำระหนี้ค่าสินค้าที่เคยซื้อไว้นะครับ เมื่อเราบอกว่าจะจ่ายชำระหนี้เนี่ย ให้เรานึกไว้ตลอดเลยว่าถ้าเราจะจ่ายชำระหนี้ ตอนที่เราเคยไปซื้อมานั้นเคยมีส่วนลดเงินสดหรือไม่ต้องพิจารณาอย่างนี้ทุกครั้งนะครับจะได้รู้ว่าเราจะต้องจ่ายเต็มจำนวนหรือไม่หรือว่าเราได้ส่วนลดด้วย ซึ่งในโจทย์ข้อนี้บอกว่าจ่ายชำระหนี้ที่เคยซื้อเมื่อวันที่7ทั้งหมดวันที่7เราเคยซื้อมานะครับจากร้านวารีการค้า แล้วก็มีเงื่อนไขบอกว่าถ้าจ่ายภายใน10วัน จ่ายภายใน10วันเราไปซื้อมาวันที่7จ่ายภายใน10วันก็บวกอีก10ก็คือวันที่17วันนี้เนี่ยที่เราจ่ายชำระหนี้เนี่ยคือวันที่23วันที่23นั้นมันเลยวันที่เราจะได้ส่วนลดมาแล้วดังนั้น วันนี้เราจ่ายชำระหนี้เราก็จะไม่ได้ส่วนลดจากการจ่ายชำระหนี้นะครับเพราะว่าเราจ่ายช้ากว่าส่วนลดที่เราควรจะต้องจ่ายก็คือเราไม่ได้จ่ายตามเงื่อนไขที่ ผู้ขายเขาให้กับเรานะครับเราก็จะไม่ได้ส่วนลดนั่นเอง ดังนั้นวันที่23ก็จะลงบัญชีแบบง่ายๆนะครับก็คือมีหนี้สินเท่าไหร่ ก็ล้างออกไปเท่ากับเท่านั้นนะครับ ซึ่งในวันที่7นั้นเราเคยมีหนี้สินเท่ากับ 20,000 ดังนั้นในวันที่23ก็ควรจะต้องล้างหนี้สินออกเท่ากับยอด 20,000 ด้วยนะครับ เราก็มาลงบันทึกบัญชีล้างหนี้กัน23ล้างหนี้ก็คือการเดบิตเจ้าหนี้ ร้านวารีการค้า จ่ายชำระหนี้เป็นเงินสดก็เครดิตด้วยเงินสด มูลค่าหนี้คือ 20,000 วันนี้จ่ายไม่ได้ส่วนลดนะครับก็ลงง่ายๆนะครับ ต่อไปวันที่29ซื้อสินค้าจากร้านพัสดุ 89,000 เงื่อนไข 2/5 N/40 วันนี้ซื้อสินค้านะครับก็ลงบันทึกบัญชีการซื้อนั่นเองมีส่วนลดเงินสดก็แปลว่าซื้อเป็นเงินเชื่อนะครับ29เดบิตซื้อสินค้า เครดิต เจ้าหนี้ ร้านพัสดุ ด้วยมูลค่า 89,000 ให้เลขที่บัญชีกันนะครับ เริ่มที่วันที่ 23 กัน วันที่ 23 เจ้าหนี้ร้านวารีการค้าเลขที่เดิมก็คือ 201 นะครับ เงินสดก็คือ 101 ซื้อสินค้า 501 เจ้าหนี้ร้านวัสดุนะครับ เป็นหนี้สินลำดับต่อไปก็คือ 203 เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยมี 202 แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือวันที่ 30 วันที่ 30 คือการจ่ายชำระหนี้ ให้สุดสวัสดิ์การค้า คือเราเคยมีเจ้าหนี้สุดสวัสดิ์การค้าอยู่ วันนี้เราจ่ายชำระหนี้ให้สุดสวัสดิ์การค้านะครับ วันที่ 30 เมื่อจ่ายชำระหนี้ก็ต้องเดบิตด้วยเจ้าหนี้ จ่ายชำระหนี้เป็นเงินสดนะครับ ก็ต้องเครดิตด้วยเงินสด ทุกครั้งที่จ่ายชำระหนี้หรือรับชำระหนี้นั้นจะต้องมาพิจารณาว่า มีส่วนลดเงินสดที่เกิดจากการเคยสร้างหนี้กันในอดีตหรือไม่นะครับ เราย้อนกลับไปนะครับ ว่าเราเคยไปซื้อสินค้าจากร้านสุดสวัสดิ์การค้าเมื่อไหร่ ถ้าย้อนกลับไปก็คือวันที่ 13 เคยไปซื้อสินค้ามานะครับ เมื่อวันที่ 13 แล้วก็เงื่อนไขเงินสดก็บอกว่าต้องจ่ายภายใน 10 วัน เราไปซื้อมาวันที่ 13 จ่ายภายใน 10 วันก็บวกอีก 10 คือวันที่ 23 เขาบอกว่าต้องจ่ายชำระหนี้ภายในวันที่ 23 เนี่ยจะได้ส่วนลด แต่ว่าเรามาจ่ายที่ 30 เลยจากวันที่ 23 มาแล้วก็แปลว่าการจ่ายชำระหนี้ครั้งนี้ไม่ได้ส่วนลดเงินสดนะครับ ก็จะล้างหนี้ออกด้วยเงินที่เคยติดหนี้กันนะครับ แต่ว่าบอกว่าจ่ายชำระหนี้แค่เพียง 40% เท่านั้น เราต้องย้อนกลับไปว่าเราเคยมีหนี้สินที่เป็นเจ้าหนี้ร้านสุดสวัสดิ์การค้านั้นด้วยยอดเท่าไหร่นะครับ เกิดขึ้นในวันที่ 13 มีเท่ากับ 24,000 วันนี้เราจ่ายชำระหนี้แค่เพียง 40% นะครับ เราก็มาคำนวณกันนะครับว่า 40% ของมูลค่าหนี้ 24,000 นั้นคือเท่าไหร่ ก็นำ 24,000 คูณ 40% ก็จะเป็นมูลค่าหนี้ที่จ่ายชำระกันก็คือ 9,600 ครับ ต่อไปวันสุดท้ายนะครับวันที่ 31 รับชำระหนี้ค่าสินค้าจากร้านไทยการค้า 31 เมื่อรับชำระหนี้ก็เดบิตด้วยเงินสดได้รับเงินสดจากการรับชำระหนี้ รับชำระหนี้ก็จะต้องเครดิตลูกหนี้ออกไปนะครับเคยมีลูกหนี้อยู่วันนี้รับเงินจากลูกหนี้ก็ต้องนำลูกหนี้ออกไปนะครับ ไทยการค้า คราวนี้ก็ต้องย้อนกลับไปว่าเราเคยมีลูกหนี้ร้านไทยการค้าเท่าไหร่นะครับ ก็ย้อนไปดูที่โจทย์นะครับว่าเราเคยขายไป เมื่อวันที่ 18 เราเคยขายสินค้าให้ร้านไทยการค้า 15,200 ดังนั้นวันนี้จะต้องล้างหนี้ออกทั้งหมด ก็ควรเครดิตด้วยลูกหนี้ 15,200 ด้วย ต่อไปก็ต้องย้อนกลับไปดูว่า ตอนที่เราขายนั้นเราให้ส่วนลดเงินสดกับเขาหรือไม่นะครับ แล้วเราก็ให้ด้วยนะครับเราบอกว่าถ้าจ่ายชำระภายใน 10 วัน ภายใน 10 วันเราเคยขายวันที่ 18 10 วันก็บวกอีก 10 เป็นวันที่ 28 ถ้าเขาเอาเงินมาจ่ายภายในวันที่ 28 สิงหาคมเนี่ยเราจะต้องให้ส่วนลดกับเขา แต่ว่าวันนี้เนี่ยวันที่ 31 มันเลยจากวันที่ 28 มาแล้วนะครับก็แปลว่าเราไม่จำเป็นจะต้องให้ส่วนลดกับเขา ก็แปลว่ามีหนี้เท่าไหร่ก็ล้างออกเท่านั้นนั่นเองนะครับ สรุปก็คือเราเคยมีหนี้เมื่อวันที่ 18 เท่ากับ 15,200 ก็ต้องล้างออกเท่ากับ 15,200 และได้รับเงินสดเท่ากับ 15,200 ด้วย ต่อไปก็ให้เลขที่บัญชีกันนะครับ เลขที่บัญชีสำหรับเจ้าหนี้สุดสวัสดิ์ การค้านะครับ เคยให้เลขที่บัญชีมันไปแล้วเท่ากับ 202 เงินสดก็คือ 101 เงินสดนะครับก็ 101 เหมือนเดิม ส่วนลูกหนี้ร้านไทยการค้าเราเคยให้เลขที่ไว้แล้วก็คือ 104 ครับ นี่คือรายการค้านะครับที่เกิดขึ้นของร้านเชยการค้านะครับในเดือนสิงหาคม ซึ่งก็เป็นการลงบันทึกบัญชีแบบ periodic แบบง่ายๆนะครับ